อ่ะทีนี้มหนึ่ง มหนึ่งนะคะ ใบงานของ วันจันทร์ที่สิบเอ็ดถึงวันพุธที่สิบสามใช่ไหมคะ เกี่ยวกับร้อยละ ใช่ไหมคะ ร้อยละก็คือเปอร์เซ็นต์ ร้อยละเนี่ยเราเรียนมาบ้างแล้วตอนปหก อันนี้ก็จะเรียนให้ลึกขึ้นแต่ก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถของนักเรียนนะคะ ร้อยละ อ่ะดูแบบฝึกหัดที่หนึ่งนะ จงเขียนอัตราส่วนให้อยู่ในรูปร้อยละ ร้อยละคืออะไร ร้อยละคืออะไร ดูความหมายของร้อยละกันก่อน ร้อยละห้าสิบ หรือห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์อย่างนี้นะคะ คือเรื่องร้อยละทันที จะเขียนแทนด้วยห้าสิบต่อหนึ่งร้อยหรือห้าสิบส่วนหนึ่งร้อยคำว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหมายความว่าทั้งหมดอ่ะมันมีหนึ่งร้อยส่วน แต่เรามีเพียงเท่าไหร่เองคะห้าสิบส่วน โอเคไหมทั้งหมดเลยของทั้งหมดมีหนึ่งร้อยส่วนแต่เรามีเพียงห้าสิบส่วนดังนั้นมันจึง คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือร้อยละห้าสิบ ร้อยละเจ็ดหรือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เขียนแทนด้วยเจ็ดส่วนร้อยนะคะคือทั้งหมดมีหนึ่งร้อยส่วนแต่เรามีเพียงแค่กี่ส่วนเองคะ เจ็ดส่วนนั่นแปลว่าเรามีเพียงแค่เจ็ดเปอร์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือความหมายของร้อยละ นะความหมายของร้อยละดูวิธีการเขียนก่อนวิธีการเขียน นะคะ เก้าสิบส่วนร้อยจะมีค่าเท่ากับกี่เปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าส่วนร้อยมีค่าเท่ากับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบสามส่วนร้อยมีค่าเท่ากับ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ ศูนย์จุดเก้า ส่วนร้อยมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเราจะสรุปได้เลยว่าไม่ว่าเจอเศษส่วนใดๆก็ตาม ที่มีตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยเห็นไหมคะเนี่ย มีตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยหมดเลยตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อย เลขข้างบนจะเป็นค่าของเปอร์เซ็นต์ทันที ศูนย์จุดเก้า ส่วนร้อยก็มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบสาม ส่วนร้อยก็มีค่าเท่ากับ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ เศษส่วนใดๆที่มีตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยเราสามารถหาร้อยละได้ อ่ะทีนี้ดู แบบฝึกหัดที่หนึ่ง จงเขียนอัตราส่วนให้อยู่ในรูปร้อยละ โจทย์สามส่วนสี่อ้าวครูสามส่วนสี่ ครูบอกว่าเศษส่วนใดๆที่มีตัวส่วนตัวส่วนคือตัวข้างล่างเป็นหนึ่งร้อยจะสามารถหาร้อยละได้แต่โจทย์ที่เขาให้หนูมาเนี่ย มันไม่ได้เป็นหนึ่งร้อยมันเป็นสี่ทำยังไง ไม่ยาก เธอก็เขาไม่ให้หนึ่งร้อยมา เธอก็แค่ทำให้มันเป็นหนึ่งร้อยนะคะ ทำให้มันเป็นหนึ่งร้อย สามส่วนสี่ เห็นไหมเศษสามส่วนสี่วิธีทำ สี่ ทำยังไงให้ตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยคะ คูณอะไรถึงได้หนึ่งร้อยสี่เนี่ย สี่คูณยี่สิบห้าเนาะ ท่องแม่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า หนึ่ง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สอง ห้าสิบ ยี่สิบห้า สาม เจ็ดสิบห้า ยี่สิบห้า คูณสี่ได้หนึ่งร้อย เมื่อสี่ต้องการทำให้เป็นหนึ่งร้อยมันเลยคูณยี่สิบห้านะคะ เมื่อตัวส่วนคูณยี่สิบห้า ตัวเศษก็ต้องคูณยี่สิบห้าเหมือนกัน ต้องไปด้วยกัน ห้ามแตกแถวต้องไปด้วยกัน ทำไมสี่ถึงคูณยี่สิบห้านะ เพราะว่าต้องการให้เป็นหนึ่งร้อยไง สี่มันคูณยี่สิบห้าเลยได้หนึ่งร้อย ดังนั้นสามที่เป็นตัวเศษข้างบนแหละ ต้องคูณยี่สิบห้าด้วย เมื่อสามคูณยี่สิบห้าได้เจ็ดสิบห้าส่วนร้อย ซึ่ง อ่ะ ครูผมเจอแล้ว ตัวส่วนที่มีตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยนะคะ เศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อย พอได้ส่วนเป็นหนึ่งร้อยปุ๊บ ตอบได้เลย ร้อยละเจ็ดสิบห้า ตอบตัวบนได้เลย โอเคไหม อ่า ทีนี้ดูข้อสอง หนึ่ง อ้าว มันไม่ได้ให้เป็นเศษส่วนมาเนี่ย จะทำยังไงครู ให้หนึ่งมาเฉยๆ ตัวส่วนก็ไม่มีให้ อย่าลืมว่าจำนวนเต็มใดๆ มีส่วนเป็นหนึ่งเสมอ สองเฉยๆเนี่ยก็มีส่วนเป็นหนึ่ง สามก็มีส่วนเป็นหนึ่ง ใช่ไหมคะ ดังนั้นมันมีตัวส่วนที่มันแอบอยู่มันคือหนึ่ง ตัวส่วนเป็นหนึ่งไม่ใช่หนึ่งร้อยทำยังไง โอ้โห ง่ายมากนะคะ ก็แค่อะไร หนึ่งคูณอะไรได้หนึ่งร้อยลูก หนึ่งคูณหนึ่งร้อยมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อย เมื่อตัวข้างล่างตัวส่วนคูณหนึ่งร้อย ข้างบนก็ต้องคูณอะไรด้วย คูณหนึ่งร้อยใช่ไหมคะ ข้างบนก็ต้องคูณหนึ่งร้อยด้วย หนึ่งคูณหนึ่งร้อยจึงมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยส่วนหนึ่งร้อยตอบหนึ่งร้อยละหนึ่งร้อย ง่ายมาก อ่ะ ทีนี้ดูข้อสาม ข้อสามครูจะพาทำนะ ข้อสามคือ ข้อสาม เศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบห้า ต้องทำตัวส่วนเป้าหมายทำตัวส่วนนะ ให้เท่ากับหนึ่งร้อยให้ได้นะคะ ทำตัวส่วนให้เท่ากับหนึ่งร้อยให้ได้ เศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบห้า เดิมมันเป็นยี่สิบห้านะ นักเรียนใช้ไม้บรรทัดนะ เนี่ยเส้นเนี่ยใช้ไม้บรรทัดนะคะ ยี่สิบห้าคูณอะไรถึงได้หนึ่งร้อยนะ ตัวเศษยังไม่ต้องสนใจมัน ตัวเศษมีหน้าที่คูณตามเฉยๆ ดูตัวส่วนนะ ตัวส่วนตัวข้างล่าง ยี่สิบห้าคูณอะไรได้หนึ่งร้อยลูก โอ้ยก๊อปเนี่ยเหลือบตาไปมองข้อข้างบนเนี่ยรู้เลย ยี่สิบห้าคูณสี่นะคะ ได้เท่ากับหนึ่งร้อย ดังนั้นสิบเอ็ดต้องคูณอะไรเหมือนกัน คูณสี่เหมือนกัน ตัวข้างบนมีหน้าที่ตามเฉยๆ ตัวเศษมีหน้าที่ตามนะคะ ตัวส่วนต้องทำยังไงให้ได้หนึ่งร้อย ยี่สิบห้าคูณสี่ได้หนึ่งร้อย สิบเอ็ดคูณสี่ก็ได้ ส สี่สิบสี่ ใช่ไหมลูก ดังนั้นตอบ ตอบได้เลยไหมเนี่ย ตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยแบบนี้ตอบร้อยละอะไร ร้อยละ สี่สิบสี่ ง่ายเวอร์นะคะ อ่ะดูข้อ สี่ ข้อ สี่ โอ้โห ห้าสิบ ต้องการ ห้าสิบ ให้เป็นหนึ่งร้อยเนี่ย คูณอะไรแน่ๆ คูณอะไรแน่ๆลูก อ่า หนึ่งส่วนห้าสิบ โอ้ย ครูเขียนผิด หนึ่งส่วนห้าสิบ นะคะ เท่ากับ ห้าสิบ คูณอะไรหนึ่งร้อย ห้าสิบ คูณสอง หนึ่งก็ต้องคูณสอง หนึ่งคูณสองได้สอง ห้าสิบ คูณสองได้ หนึ่งร้อย มีส่วนเป็นหนึ่งร้อยแบบนี้และตอบร้อยละเท่าไหร่ทันทีคะ ร้อยละสอง อ่า ร้อยละสอง สองข้อนี้ทำเองนะ สองข้อนี้ทำเอง สองเนี่ยทำยังไงให้เป็นหนึ่งร้อย มันต้องคูณอะไร มันต้องคูณอะไร สองคูณอะไรหนึ่งร้อย ง่ายมาก สิบ โอ้นี้ก็ง่ายอีก สิบ คูณอะไรได้หนึ่งร้อยลูก ไปหามาแสดงวิธีทำมานะคะ ต่อไป ดูของวันที่สิบสองนะ จงเขียนเปอร์เซ็นต์ให้อยู่ในรูปอัตราส่วน โอ้ย อันนี้ง่าย ง่ายแบบง่ายมาก ดูตัวอย่างนักเรียน เธอเข้าใจอยู่แล้วว่าไอ้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีค่าเท่ากับ สิบสอง ส่วน หนึ่งร้อย ตอบไปเลยเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง ส่วน หนึ่งร้อย สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ดูข้อหนึ่ง สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มีค่าเท่ากับอะไรคะ สิบแปดจุดห้า ส่วน หนึ่งร้อย เนี่ย จับมันมาส่วน หนึ่งร้อย แค่นี้เอง เสร็จทุกข้อไหมคะ ถึงข้อหกเลยนะ จับมันมาส่วน หนึ่งร้อย เนี่ย เหมือนเราให้รู้ความหมายเฉยๆ ว่าสัญลักษณ์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มีค่าเท่ากับ สิบสอง ส่วน หนึ่งร้อย แบบนี้นะคะ ตอบตอบ สิบแปดจุดห้า ส่วน หนึ่งร้อย อ่ะ อ่ะ ต่อไปข้อนี้ จงหาผลลัพธ์ในแต่ละข้อต่อไปนี้ เย้ ร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง ของ สี่สิบแปด เป็นเท่าไหร่ นะคะ ดูโจทย์นะ ร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง ของ สี่สิบแปด เป็นเท่าไหร่ เวลาเราเจอคำว่าของ ส่วนใหญ่เวลาเราเจอคำว่าของนะคะ ของเนี่ยคือเครื่องหมายคูณ ของคือเครื่องหมายคูณนะคะ ของคือเครื่องหมายคูณ ถามว่าร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง ของ สี่สิบแปด เป็นเท่าไหร่ คำตอบที่เขาต้องการเนี่ย เราระบุไปเลย เราระบุให้มันเป็นตัวแปรตัวแปรหนึ่งคือ A มันคืออะไรไม่รู้แต่เราระบุไปก่อนมันคือ A นะคะ A ศูนย์จุดหนึ่ง ส่วนหนึ่งร้อยตัวนี้มาได้ยังไงคะ ศูนย์จุดหนึ่ง ส่วนส่วนหนึ่งร้อยมาจากร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง ใช่ไหม มันคือความหมายร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ย เอา ศูนย์จุดหนึ่ง ไปส่วนหนึ่งร้อยไง อันนี้แปลงแค่คำพูดมาเป็นตัวเลขนะ ร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง ส่วนหนึ่งร้อย ครูบอกว่าของ ของคือเครื่องหมายอะไรลูก คูณ นี่ไงคูณ ศูนย์จุดหนึ่ง ส่วนหนึ่งร้อย คูณ สี่สิบแปด ของ สี่สิบแปด ก็คูณ สี่สิบแปด จึงเท่ากับ A ทีนี้เธอก็คูณปกติ นะคะ คูณปกติเลย เอา สี่สิบแปด ไปคูณเลขข้างบน ทั้งหมดส่วนหนึ่งร้อยไป ได้มาเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สี่แปด นะคะ อ่ะ ต่อไปข้อที่สอง ข้อที่สองนะ ข้อที่สอง สิบเปอร์เซ็นต์ ของ แปดสิบสอง อ่ะ ของ ของคือเครื่องหมายอะไรลูก ของคือเครื่องหมาย คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ คืออะไร สิบเปอร์เซ็นต์ คือ สิบ ส่วนหนึ่งร้อย ใช่ไหมคะ สิบเปอร์เซ็นต์ คือ สิบ ส่วนหนึ่งร้อย ของคือคูณ คูณกับอะไร ของ แปดสิบสอง ก็ต้องคูณ เออ คูณ แปดสิบสอง สิ สิบ คูณ แปดสิบสอง ส่วนด้วย หนึ่งร้อย นะคะ อ่า การคูณเศษส่วนแบบนี้ มีศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ข้างบนหนึ่งตัว ข้างล่างหนึ่งตัวตัดกันได้นะคะ จะได้เท่ากับอะไรเนี่ย
O nine
แปดสิบสอง ส่วนสิบ เท่ากับ ส่วนสิบ จะได้ทศนิยมกี่ตำแหน่ง หนึ่งตำแหน่งคือ แปดจุดสอง นะคะ เสร็จแล้วตอบ แปดจุดสอง โอเคไหม โอเค นะคะ ต่อไป เจ็ดส่วนสิบ
O nine.